สวัสดีครับ บ่าวชาหน้ามนคนอีสานใต้ครับรายงานตัว สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ก็ อยู่หน้างานคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศก็ร้อนพะโล้พี่น้องมื้อนี้มา อยู่น้ำรถแมคโครนะครับ KOBELCO หนึ่งสี่ศูนย์ครับ มื้อนี้ อ่ามาพิกัดอยู่แถว บ้านหนองทามครับมื้อนี้ พารถมาขุดสระครับอ่า บ่าวซ่า หางานให้เพิ่นได้อีกแล้วเนาะ พาเพิ่นมาขุดสระครับไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อ่าพี่น้องมาเบิ่ง เจ้า KOBELCO หนึ่งสี่ศูนย์ครับกำลังทำงานเนาะครับ มื้อนี้บ่าวซ่ามาสาในจักหน่อย เอ่อนี่ครับ เก็บไปได้หลายเติบแล้วพี่น้อง นี่ครับบ้านคู่บักใหญ่เลยพี่น้องเออ ดินทรายเนาะพี่น้องหน้าเพิ่นเป็นดินทราย อยากพังแน่แล้วพี่น้อง เอาเอาเอา เนาะวัดความเลิกกัน <laughs> เพิ่นว่าเจ้าของนาเพิ่นว่าสองเมตรห้าสิบพี่น้อง เออเอาบ่เป็นหยัง เลิกกว่าพอผิด <laughs> อ่ะน้ำออกว่าแล้วพี่น้อง พุ่นอ่ะ เอ้ยตะวันสอดพี่น้อง โอ้พี่น้องน้ำออกบ่ นี่ครับ KOBELCO หนึ่งสี่ศูนย์ครับพี่น้องครับโดยจำเนียงอ่า โซเฟอร์เฮา ครับผมเพิ่นก็ประสบการณ์เนาะพี่น้อง นี่ก็มา ดูแลซอยกันเนาะพี่น้อง เฒ่าแก่เพิ่นก็เพิ่งมาเนาะอ่าเฒ่าแก่เพิ่น มาเบิ่งลูกน้องเพิ่น อ่ะมาติดตามพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นสิแล้ววะ นี่ล่ะ ก็บ่หลายเนาะพี่น้อง อาจจะแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ อ้าวทุกคน มาติดตาม เบิ่งงานต่อไปเนาะครับ ขุดได้มาสักพักหนึ่งแล้วครับทุกคน เจ้าโกเบโกโอ้แดดกระหอนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานยากหลายครับ ใครแต่ว่าผู้อยู่ใน หัวเก๋งเนาะพี่น้องโซเฟอร์คนขับ ดีหลายมีแอร์ ผู้มาให้กำลังใจข้างนอกที่ครับพี่น้อง ฮ้อนหลายครับ อ่ะเฒ่าแก่เพิ่นก็กำลังสิเมื่อ อ้าวพี่น้องดับแล้วพี่น้องรถแมคโครเอาเป็นหยังเนาะบาดนี้ รถแมคโครมีปัญหาครับพี่น้องดับ อ่าติดอยู่ เป็นหยังไงเป็นเป็นน้ำหยังนอครับแดดฮ้อนบ่พี่น้อง นี่เป็นหยัง อ่ารถเริ่มมีปัญหาแล้วให้มันแล้วเด้อมื้อนี้ เฮ็ดงานให้เพิ่น เนาะพี่น้องอ่ะ คือว่าแล้วเนาะพี่น้องเครื่องจักรเครื่องยนต์ ทำงานไปก็มีปัญหานานพี่น้อง
โอ้ยบ่ไหวดอก
ดับอีกแล้ว
เที่ยวดับเที่ยวหยังอยู่นี่ติ
เฮ็ดจังไดล่ะ ฮะ
แต่บ่น้ำมัน
เฮ็ดจังไดมันบัดนี้
มันดับอีกที่จับเจ้าเห็นนี่ที่
บัดนี้แก้จังได
เดี๋ยวไปเอากุญแจมาก่อนใส่ประคอมัน
โอ้
ถือว่าเขาปั๊มเปิดปั๊มมันมันบ่สะดวก
อืม
แต่ว่ามันซ่านั่นติ
เอาเอามาโฮมพิธีก่อน
เขาไปได้รถมันดับอยู่
ถ่าจักหน่อย
เออถ่ายมันปักกุญแจอยู่
เออเอา
หัน แต่บ่โซล่าบ่สะดวก
<laughs> ฮะระบบน้ำมันบ่สะดวกพี่น้อง โอ้ยรถดับเลยพี่น้อง อ่ะพอดีพอดีกินข้าว
เออกินเขาพอดีแล้ว
เออบ่ายโมงแล้วเด้
นี่บ่ายโมงบ่
แม่นบ่ายโมงแล้ว
เออข่อยบ่มีนาฬิกาเด้อข่อย
กินข้าวกินข้าว บ่ายโมงแล้ว
ว่าสิยาวให้เลี้ยวไว้ไว้อยู่ รถรถบ่ได้ใจอีก
สิแล้วอยู่ว่าดินบักหลายหนึ่ง
ฮะ
ดินหลายเติบนี่สิแล้วอยู่บ่
เอาจังซี่
นี่
มันใส่ดำอยู่แล้วเพราะว่าดินตอนนี้ไปเพิ่นพุ่นแล้วบ่ล่ะเหลือพุ่นเพิ่นจะเอาไปเห็นหม่องปลูกหญ้าเพิ่น
เออ
เออเพิ่นจะหม่องปลูกหญ้าเพิ่นคุยเขาคุยกันแล้ว
เออพูดคุยกันนั่นละ
เออจะตกลงกันรถเจ้า
อ้าวพี่น้อง รถแมคโครดับ
ข่อยมีเสียล้างให้แล้วก็แล้วได้ข่อย
ระบบน้ำมันว่าสั่น เป็นที่ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงว่าสั่นพี่น้อง อ้าว ถ้าเฒ่าแก่เพิ่นเมื่อเอากุญแจมาเปิดเนาะพี่น้อง แล้วก็ทำการซ่อม นะครับ อ่าพอดีโชเฟอร์เพิ่นจะกินข้าว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ